เมายากันยุงเลยเนี่ย เมาทูบ มันไม่เป็นไรมันแพ้คอเพราะว่าไอ้ชานี่มา เฉาก๊วยมันเย็น แล้วนี่มันเป็น หลอดเสียเลยหลอดลม แพ้อย่างอื่นไม่แพ้แพ้หลอดคอ
น่าจะจุดธูป
ไม่เป็นไรนะมันมีหมดแล้วยุง มีหัวค่ำ ต้องล้างสมองเรื่อยๆ
ไม่แต่ก่อนจะเห็นก็ต้องคลายความยึดถือ ในทุกๆทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อตเลยนะ
ใช่ใช่ ขายอยู่แล้ว โทรศัพท์ใช้งานได้ต้องล้างขยะอยู่แล้ว <laughs> หัวคิดคนก็เหมือนกันเลย มันมีแรมมันมีรอมในนั้นน่ะมันมีระบบปฏิบัติการแน่นอนมีขยะ ต้องล้าง ต้องอัปเกรดอยู่เรื่อยๆล้างอยู่เรื่อยๆ การปล่อยไปนี่ก็เป็นการล้าง นะชำระออกไป ชำระ สิ่งที่เป็นเครื่องชำระที่มันไม่ใช่น้ำก็คือธรรมนี่แหละธรรมนี่เป็นเครื่องชำระ เทวดาไปถามปัญหาอย่าง อะไรที่ เป็นเครื่องชำระ ไม่ใช่น้ำแต่เป็นเครื่องชำระก็คือ พรหมจรรย์คือหลักปฏิบัติ เป็นเครื่องล้าง ล้างได้อย่างดีเลยล้างหมดทุกอย่างล้างความโง่ล้างความหลงล้างจิตใจล้างโทษภัยทั้งหลายทั้งปวงนะ
ตบะ
ตบะพรหมจรรย์ การปฏิบัติ ภาวนานี่แหละ แต่ตบะนี่ จุดความหมายแท้จริงของมันนะ ท่านก็ยกย่องขันติ <laughs> แต่ตบะนี้ไม่ได้หมายถึงขันติอย่างเดียวนะ ตบะการบำเพ็ญความเพียรพยายาม เรียกว่าตบะ คือทำลายความหลงความโง่ทำลายสิ่งที่เจ้าของไม่ชอบนี่แหละ ตบะแต่ว่าโดยที่สุดแล้วตบะที่ อย่างยิ่งหมายความว่าเป็นตบะอย่างสูงตบะที่มีอำนาจจริงๆก็คือความอดทนเนี่ย ถามว่าคนที่จะอดทนเป็นคนโง่หรือฉลาด โง่ก็ทนแบบโง่ๆก็มี โง่ทนได้โง่โง่ได้จริงๆก็ทนได้จริงๆก็มี
อืม
ฉลาดจริงๆก็ทนได้จริงๆก็มี
อืม
ฉลาดไม่จริงก็ทนไม่ได้ โง่ไม่จริงก็ทนไม่ได้
มีทั้งมีหมด
<laughs> คนฉลาดก็ทนได้ระดับฉลาดนั่นแหละทนแบบฉลาดนั่น ฉลาดมากก็ทนได้มาก ฉลาดน้อยก็ทนได้มากฉลาดน้อยก็ทนได้น้อย แต่ถามว่าแม่อยากให้คนอื่นเห็นว่ากูฉลาดจริงกูทนแม่หนักๆเลยเนี่ย <laughs> มันก็โง่เหมือนเดิม มันต้องวัดที่ผลที่ได้ อะไร ทนเพื่อที่จะเอาชนะสิ่งที่มันไม่ทนนั่นแหละ มั่นคงเพื่อที่จะรู้ไอ้สิ่งที่มันไม่มั่นคง เราตั้งใจมั่นเรา เพื่อที่จะรู้ไอ้สิ่งที่มันไม่ตั้งมั่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือแล้วแต่จะเทียบกับเหตุผลแบบไหนอะไรอย่างไร แต่ข้อมูลต่างๆอะไรที่พูดมานะ เมื่อจะเอาไปใช้จริงๆก็ต้องจัดเอาต้องตัดเอาต้องหาช่องหาทางเอาจังหวะ เพราะว่าพูดนี่มันรวมหมดเนี่ย
อืม
มันจับฉายมัน เป็น superstore แล้ว
ก่อนจะเห็นก็ต้องคลายความยึดถือก่อนจะคลายความยึดถือต้องอะไรต้องมีความรู้ความเข้าใจ ต้องศรัทธา
ใช่ ศรัทธาได้ใช้อยู่แล้วยังไงก็ได้ใช้ แต่ศรัทธานี่มันเป็นปฏิปักษ์ต่อทิฏฐินะ มันไปไม่ไปด้วยกันหรอกไอ้พวกนี้มันคนละพวก แต่ทิฏฐิก็คือปัญญานี่แหละ บทสรุปของปัญญาเนี่ย กับศรัทธาเนี่ยศรัทธามันไม่ยอมสรุปอะไรนะ มันไม่สนใจที่จะสรุปอะไรนะมันเอาเลยอย่างนี้แหละ <laughs> แต่ไอ้ทิฏฐิเนี่ย ความรู้ที่สรุปแล้วทฤษฎีเนี่ย
อืม
มันมีหลักการมีกระบวนการแล้วก็สรุป
อืม
ไอ้นี่จะเป็นปฏิปักษ์กับศรัทธาศรัทธาไม่เอาทั้งสิ้นกูไม่เอากระบวนการอะไรทั้งสิ้น
อืม
เอาอย่างนี้เลยกูอย่างนี้แหละ <laughs> ปฏิปักษ์กันเขา ไม่อยู่ด้วยกัน ในอินทรีย์ 5เนี่ยท่านแสดงไปคนละขั้วเลยศรัทธาขึ้นก่อน ปัญญาตามหลัง
อืม
หรือศรัทธาอยู่ซ้ายปัญญาอยู่ขวาแล้วแต่จะเทียบยังไง แต่ว่าตัวที่จะทำให้พวกนี้อยู่ด้วยกันได้นั่นแหละสติ สมาธิความเพียร ปีกข้างมันนั่นแหละ เป็นตัวเชื่อมให้มันประสานกัน ถ้าสติไม่คุมพวกนี้ไม่เข้ากัน แต่ว่าสติไม่ใช่ว่ามีหน้าที่ไปคุมให้เขาถูกกันนะ
อืม
สติคุมด้วยกำลังที่เหนือกว่าอยู่สูงกว่าเขานั้น คุมก็คือไม่ใช่ไปควบคุมมันนะ เห็น นี่จัดว่าคุม ถูกตรวจสอบแล้วเอางั้นเถอะ ถูกจับตาดูอยู่ ความเพียรก็ไปคุมกับสมาธินี่นะ ความตั้งมั่น ตั้งมั่นเพื่อที่จะเดินไป ตั้งมั่นเพื่อที่จะให้อยู่ในร่องในรอยเนี่ยหรือว่าตั้งมั่นเพื่อที่จะอยู่ในสถานการณ์นี้ให้ได้ นี่ วิริยะ วิริยะก็คือเป็นปฏิบัติกับความเพียรเหมือนกันไอ้กับไอ้สมาธิเหมือนกันสมาธิมันก็ไม่อยากจะไปตามเท่าไหร่หรอกมันก็ไม่อยากจะสู้อะไรหรอกสมาธินะ มันก็อยากจะอยู่ในห้องมันอย่างเดียวเนี่ย
อืม
แต่ความเพียรเนี่ย สู้ทุกอย่าง
อืม
กูจะทำงานมึงจะไปนอนทำไมนะไม่ทำงานก็ไม่เสร็จ สมาธิก็มึงจะรีบไปไหนมึงทำก็ไม่เสร็จหรอกมึงนอนก่อนเนี่ยก็คืออย่างนั้น เป็นเพื่อนกันก็ไม่ถูกกัน
อืม
ลักษณะของจิตเจตสิกพวกนี้ สติต้องเป็นประธานสติต้องเป็น ตัวไกล่เกลี่ยเป็นตัวประสานงาน เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าแผนกเป็นอะไรก็ช่าง เป็นสิ่งที่ทำให้เขาไปด้วยกันได้ มันต้องแยกกันให้ออก ต้องทำงานต้องจัดหน้าที่เขาให้ได้ ต้องใช้งานให้เป็น ใช้คนให้ถูกกับงาน
ก็คืออินทรีย์ 5พละ 5เนี่ย
ใช่คือฝึกอะไรก็ตาม โดยรวมแล้วเนี่ย โดยมาตรฐานแล้วเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกนี้เจริญ ศรัทธาเจริญดีเจริญไปทางในทางที่เจ้าของปฏิบัตินั่นนะไม่ใช่ว่าศรัทธาไปตามพื้นฐานชาวบ้านเนี่ย อันนั้นก็อย่างหนึ่งระดับหนึ่ง ศรัทธาในระดับผู้ปฏิบัติก็ต่างหาก ศรัทธาพระอริยะก็ต่างหากศรัทธาเป็นขั้นๆไป ศรัทธาชาวบ้านมันก็ไปเรื่อยเปื่อยเต่าออกหัวมามันก็ไปกราบได้ศรัทธาของมันใช่ไหมไปเก็บก้อนหินได้มันก็เนี่ย เหล็กไหลมันก็ไปกราบศรัทธาของมัน
อืม
ปล่อยไป ไม่ต้องไปสนใจ เราก็เอาศรัทธาของเราเนี่ยเอา สิ่งที่หลักธรรมที่เรายังไม่รู้นะเราศรัทธานำไปก่อน แต่ไอ้ตัวทิฏฐิเนี่ยตัวปัญญาเนี่ยมันก็จะไปวิเคราะห์วิจัยไปอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ทุกอย่างได้ไหมไม่ ไม่ <laughs> ได้หรอก แต่มันบางอย่างมันก็พิสูจน์ได้จริงๆนั่นแหละมันยังไม่สมบูรณ์
อืม
ศรัทธาถามว่าพิสูจน์อะไรได้ไหม ก็ไม่พิสูจน์อะไรหรอก แต่มันเข้าใจอะไรได้ไหมก็เข้าได้ตามฐานะมันนั่นแหละอาศัยว่าหน้าด้าน อาศัยว่าดื้อซื่อบื้อ
อืม
ได้ประโยชน์ก็มี <coughs> มันซื้อหวยนะไม่วิเคราะห์อะไรเลยซื้อแม่นตัวนี้นะถูกก็มี
อืม
ไอ้คนวิเคราะห์มันน่าจะออกตัวนี้นะกูว่าตัวนี้มันออกแล้วมันไม่ออกหรอก
อืม
วิเคราะห์ไปเถอะมึงซื้อก็ไม่ถูก มึงจะทำอะไรเนี่ยจะเป็นสูตรคำนวณหวย จะวิเคราะห์สถิติ จะวิเคราะห์ตาม อะไรก็เถอะ ไม่มีใครวิเคราะห์หวยได้ถูก แต่คนซื้อด้วยความเชื่อเนี่ยถูกถามว่าทุกคนไหมไม่ <laughs> แล้วแต่ใครจะถูกช่วงไหน ออกตัวนี้แหละ5 กับ 6อะไรเนี่ยก็ซื้อไม่เอาไปเลยถูก เชื่อตามฝันบ้างเชื่อตามคนบอกบ้างใช่ไหม เชื่อตามเหตุบังเอิญบ้าง ก็ตัดสินใจแล้วได้ผล ต่างกัน แต่ถ้าคนมีปัญญาวิเคราะห์ดีๆแล้วไม่มีช่องที่จะถูกเลยเอาไม่ซื้อดีกว่าเอาได้ประโยชน์มันได้ไม่เสียเงิน ไอ้คนศรัทธาเหมือนกันถ้าคิดวิเคราะห์แล้วนี่มันน่าอย่างนี้ก็น่าจะเป็นได้อย่างนี้ก็น่าจะเป็นได้คิดไปคิดมาทำไมมันไม่เข้ากันปะ ไม่เป็นไม่เอาดีกว่าเชื่อว่าคงไม่เป็นอย่างนั้น ไม่ซื้อก็ได้ได้ประโยชน์ เหมือนกันเพราะว่าความเชื่อมันก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมด ในหลักธรรมเนี่ยบางอย่างมันก็เชื่อบางอย่างมันก็ไม่เชื่อ เราต้องปรับ จะรู้อะไรไม่รู้อะไรก็ตาม ให้เห็นว่าไอ้ทำให้พวกนี้เจริญขึ้นได้คือปฏิบัติถูกทาง ความเพียรเจริญขึ้น สามารถที่จะละกุศลสามารถที่จะละอกุศลที่มันเกิดขึ้นได้หรือว่าสามารถที่จะป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ ก็เป็นวิริยะเจริญ ศรัทธาเจริญก็คือสามารถที่จะ น้อมใจไปในหลักธรรมที่สูงขึ้นได้เนี่ยศรัทธาเจริญ หลักธรรมที่สูงกว่าปกติ น้อมใจไปได้ เพราะว่าศรัทธาเรื่องที่ต่ำๆเรารู้อยู่แล้วไม่ต้องไปเอาใช้หรอก ศรัทธาที่จะเป็นการฝึกเพื่อที่จะให้อินทรีย์ภาวนาเจริญ ก็ศรัทธาที่ดึงไปในทางปฏิบัตินั่นแหละ เชื่อว่ามรรคผลนิพพานมีนี่ก็ศรัทธานะ เชื่อว่ามีผู้รู้ธรรมนี่ก็ศรัทธาเชื่อว่าเจ้าของสามารถปฏิบัติได้ก็ศรัทธานะเชื่อว่าไอ้ข้อนี้มันเป็นแบบนี้แหละก็ศรัทธาศรัทธาเจริญขึ้นก็คือ น้อมไปในธรรมที่สูงขึ้นกว่าที่เจ้าของเป็นอยู่ให้ได้ น้อมไปให้ได้ ความเพียรก็ตามกันไป เดินไปตามสิ่งที่เจ้าของเห็น ว่ามันสูงกว่าที่เจ้าของเป็นให้ได้พยายาม เดินไปได้ ส่วนสมาธิเจริญก็คืออะไรมีความมั่นคง แม้ในสิ่งที่มันเสียหายไปแล้ว ขาดทุนก็ได้กำไรอย่างเงี้ยมั่นคงมั่นใจอย่างนี้แหละเอางี้แหละเอาเถอะว่าตั้งใจนี่แหละตั้งอยู่อย่างนี้แหละได้ไม่ได้ก็ตั้งอยู่แบบนี้แหละ ก็เป็นสมาธิที่เจริญขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะต้องไปสงบเป็นอะไรสมถะ มีปิติอะไรนะ ไม่เกี่ยว มันไม่ใช่บทสรุปทั้งหมดสมาธิไม่ได้หมายถึงสมถะกรรมฐานอย่างเดียว สมาธิไม่ได้หมายถึงฌาน 1 2 3 4อย่างเดียว ไม่มีประมาณ สมาธิ มีความมั่นคงนั่นแหละ หรือว่า ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของสมาธิก็คือเป็นที่ทำให้ธรรมทั้งปวงอยู่ด้วยกันได้ ท่านเปรียบเทียบเป็นเหมือนห้องประชุม ท่านเปรียบเทียบเป็นเหมือนการรวมกันของคนจำนวนมาก ด้วยความมีระบบระเบียบก็คือความเป็นระเบียบของสิ่งที่มันเกิดขึ้นร่วมกัน เหมือนกฎหมายเหมือนระบบ สัญญาณไฟจราจรเหมือนการจราจรที่ไม่ติดขัดเลยเหมือนคนเดินขบวนนะไปกันได้นี่เป็นสมาธิ
อืม
เป็นลักษณะของสมาธิ ส่วนปัญญาก็เป็นอย่างนั้น เปรียบเทียบเอาเอง ปัญญาเจริญก็วิเคราะห์สิ่งที่ ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ หรือบางทีก็ตัดทิ้งสิ่งที่จำเป็น หรือว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์ได้ ก็เป็นปัญญาเหมือนกัน มันมีหลายอย่างมีตั้งเป็นร้อยๆอย่างปัญญา ปัญญา ฉับพลัน คิดเร็วคิดทันทีทันใดปัญญาคมกล้ามีกำลังมากรู้อะไรแล้วก็ตัดสินเด็ดขาดไปตามนั้นเลย เนี่ย ปัญญาที่ มีความลึกซึ้งประณีตคัมภีรปัญญา ปัญญาที่ขยายไม่มีที่สิ้นสุดมหาปัญญา ปัญญามั่นคงหนาแน่น ภูริปัญญาปัญญาเหมือนแผ่นดิน ท่านแยกประเภทไว้เยอะแยะเลย แต่ถ้าโดยย่อก็มี3ปัญญาที่เกิดจากการ จำปัญญาที่เกิดจากการคิดแล้วก็ปัญญาที่มันพัฒนาการของมันเอง ก็มีอยู่แค่นั้น ถ้าย่อมาแค่2ก็มีปัญญาที่ <coughs> เป็นมนสิการ คิดวิเคราะห์เป็นทิฏฐิกับปัญญาที่เป็นปัจจุบันคือสัมปชัญญะ นั่นแหละ การคิดวิเคราะห์มันก็ไปสรุปลงตรงที่ว่าไปขึ้นกับหลักของวิปัสสนาญาณ คิดวิเคราะห์ยังไงก็ตามให้มันสรุปเข้ากับหลักที่ท่านแสดงไว้นะ จะคิดหรือไม่คิดก็ตามให้เห็นตามที่ท่านบอกทั้งหมดไม่เที่ยงอ้าวก็ต้องเห็นว่าไม่เที่ยงยังไงเห็นด้วยปัญญาหรือเห็นด้วยสติ ก็ต้องเกิดร่วมกัน แต่จะเห็นชัดอย่างถูกต้องก็คือ สติ ก็ตั้งอยู่ สัมปชัญญะเกิดหนุน แล้วก็เห็น เจตสิกต่างๆเกิดขึ้นเห็นเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเห็นอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็เห็นมันตั้งอยู่ไม่ได้แล้วก็เห็นมันดับไปผ่านไป ผ่านไปด้วยกระแสของกำลังที่มันหมดเองก็ตามหรือว่าผ่านไปด้วยขณะของอนิจจภาวะที่มันเป็นธรรมชาติซึ่งสติที่มันมีกำลังเร็วๆมันจะเห็น แบบไม่ต้องคิด แล้วก็ไม่ต้องจำไม่ต้องเทียบเคียงจะเห็นชัดๆเลยเอามันไปอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันไปต่อหน้าต่อตานี่แหละตัดพืชไปเลยนะ แล้วจะเห็นตัวหนึ่งแล้วก็จะเห็นตัวสองตัวสามไปเรื่อยๆไปมาก็ดูตัวไหนก็จะเห็นหมด ก็เห็นดับไปหมด ซึ่งถ้ายังไม่เห็นด้วยกำลังของสติแล้วก็เห็นด้วยสัญญาก่อนนะเหมือนที่เราอยู่ตอนนี้ สิ่งที่ผ่านไปแล้วทั้งหมดเนี่ยก็คือดับไปหมดแล้วเนี่ย นี่คือเห็นว่ามันดับทั้งหมดจริงๆผ่านไปหมดผ่านไปแล้วจริงๆผ่านไป ไปไหนก็ไม่รู้ ไปจริงๆเลยรู้แต่ว่ามันไปหมดแล้วจริงๆ เห็นด้วยสัญญาก่อนปุ๊บ จากสัญญาก็ยกมาเป็นศรัทธา ศรัทธานี้มันคงขึ้นมากว่าสัญญานะเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ จากศรัทธาที่เป็นอดีต แล้วก็ศรัทธาในอนาคตให้มันเป็นศรัทธาในปัจจุบันให้ได้ หมายถึงว่าเชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ศรัทธาเป็นปัจจุบันเพราะมีสัมปชัญญะแล้วก็เพราะมีสมาธิ สมาธิเนี่ยสมถะเนี่ยอาศัยศรัทธาเหมือนกัน แล้วมันก็จะเห็นชัดไปเรื่อยเห็นชัดไปเอง คือบทสรุปของการเจริญ การปฏิบัติไม่ใช่ว่าเพื่อรู้อะไรมาก แต่เพื่อสร้างตัวรู้5ตัวนี้แหละ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาให้มันเจริญ เมื่อพวกนี้เจริญขึ้น มันก็จะให้ผลของมันให้ผลผลิตของมัน ศรัทธาก็ให้ผลผลิต เป็นความ ไหลไป ของใจเป็นการน้อมใจไปในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเจ้าของ สิ่งที่เจ้าของต้องการที่จะให้มันไหลไป น้อมใจไปศรัทธาไปว่าน้อมใจไป จะผิดจะถูกไม่เกี่ยวน้อมไปก่อนก็คือน้อมไปไหลไปทางนั้นดึงไปทางนั้นได้ล่อไปอ่ะนั่นเถอะ
อืม
แต่ว่าไอ้ปัญหาของศรัทธาที่มันถูกดึงไปโดยปกติคนที่ยังไม่ฝึกคืออะไร ก็ศรัทธาเนี่ยมันก็เข้ากับตัณหานั่นแหละมันก็เชื่อเพราะชอบใจนั่นแหละ
อืม
ไอ้นี่ก็ตัวเหตุตัวไปใช้พลังจริงๆไอ้ตัวตัณหามันก็ไม่มีกำลังอะไรมากหรอกมันก็อาศัยกำลังของศรัทธานั่นแหละมาแต่มันเป็นหัวขบวนตัณหามันก็ ทำงานด้วยทิฏฐิเอาทิฏฐิเอาความคิดเอาความฉลาดไปทำงานตอบสนองมันอยากได้อย่างนี้เนี่ยมันก็ให้ความคิดช่วยออกแบบให้หน่อยจะทำแบบไหนให้ได้แบบนี้ จะทำยังไงให้เป็นแบบนี้ไอ้ความคิดก็เป็นคิดลูกน้องมันก็คิดช่วยมันแบบนี้แบบนี้ดีไหม ตัณหามันก็ไปดึงศรัทธาไปดึงวิริยะพอศรัทธาปั๊บไอ้นี่รู้แล้วว่าเป็นแบบนี้เชื่อว่าเป็นแบบนี้ไปชวนพวกเลยมึงพากูไปหน่อยสิไอ้วิริยะก็โง่เขาพาไปไหนมันก็ไป
อืม
ชวนไปไหนมันก็ไป มันก็ทำงานอยู่แค่เนี้ย ไอ้ห้าเกลอเนี่ย เราต้องรู้จักมันนะต้องจัดการมัน ถามว่าไอ้ความเป็นเราเป็นอะไรบ้างก็เราก็ไปเข้ากับเขาให้ได้ทั้งหมด บางทีก็ไปเข้ากับศรัทธาเป็นพวกกับศรัทธาบางทีก็ไปเข้ากับพวกวิริยะเป็นพวกกับวิริยะ แต่โดยที่สุดเจ้าของก็รักษาสถานะเป็นพวกใครไม่เป็นคือเป็นสติ ไปเข้ากับสมาธิเป็นพวกของความสงบไปเข้ากับปัญญา จำแนกแยกแยะวินิจฉัย เป็นศูนย์วิจัยเป็นอะไรก็ว่าไป ก็ขยับไปมาอยู่อย่างนั้น แต่อินทรีย์ 5ท่านแสดง ไม่ได้แสดง เทียบในขันธ์ 5เนี่ยท่านไม่ได้แสดงเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นสังขารเป็นเวทนาไม่เกี่ยว เพราะพวกนี้ถ้าจัดเป็นกองขันธ์ก็เป็นเจตสิก เป็นสังขารขันธ์ ท่านจึงเปรียบเทียบว่า อะไรเขาเรียกว่าบุคคลที่เป็น ทิฏฐิอะไรกัปปะ ผู้ตั้งอยู่ด้วยกับเป็นที่สุดอะไร หมายความว่า คนที่จะข้ามจากความเป็นปุถุชนได้ ถ้าจะรู้ในชาตินี้ แม้ว่าโลกจะชิบหายจะวิบัติในตอนนั้นหมายถึงว่าจักรวาลจะถูกล้างตอนนั้นก็ตามแต่อะไรที่คนนี้ยังไม่รู้เนี่ยโลกก็ยังจะไม่ชิบหายเหมือนกันเถอะ มันจะมีคำเปรียบเทียบอยู่ตอนหนึ่ง มันมีกำลังมากขนาดนั้น หมายถึงว่าบุญของผู้ที่จะรู้ธรรมเนี่ย
อืม
ในทางกลับกันไอ้บาปของการขวางผู้ที่จะรู้ธรรมมันก็ขวางถึงขนาดว่าโลกจะแตกมันก็ไม่ให้รู้ มันก็จะขวางจนกระทั่งถึงที่สุดอ่ะ จนกระทั่งสุดสุดสุดด้วยกันน่ะ สุดใครสุดมันน่ะ
อืม
ฝ่ายขวางก็ขวางสุดกำลังดึงจนหมดแรง
อืม
ฝ่ายจะหนีก็หนีดึงจนหมดแรงเหมือนกันแล้วก็ขาดกันไปคนละทิศละทาง
อืม
<laughs> ขาดกันอย่างนั้นเลยนะ ไม่ได้ฆ่ากันตายหนีใครหนีมัน หรือตายทั้งคู่ ไอ้ตัวขวางอยู่กับตัวจะไปเนี่ยซึ่งแน่นอนไอ้มรรคกับกิเลสกับสังโยชน์เนี่ยฆ่ากันแล้วก็ชิบหายด้วยกันไอ้มรรคที่เป็นตัวที่ทำหน้าที่กำจัดสังโยชน์ตัวนั้นเมื่อมันทำหน้าที่เสร็จมันก็ดับเหมือนกันไม่เกิดอีกเลยเหมือนกัน
อืม
กิเลสตัวนั้นก็ดับแบบไม่เกิดอีกเลยเหมือนกันสังโยชน์ประเภทนั้นนะ วิญญาณก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วก็เกิดใหม่ เกิดใหม่ก็เข้าสู่ระดับใหม่ ซึ่งแน่นอนมันล้างบางอ่ะ มันจะยากยังไงขนาดไหน มันต้องตั้งมั่นขนาดไหนซึ่งก็ต้องรอส่วนประกอบ รอส่วนประกอบ ส่วนผสมหมดอ่ะ เทียบปัจจัย24นี่เห็นชัด อินทรียปัจจโยอินทรีย์เป็นปัจจัย อินทรีย์เป็นปัจจัยอาเสวนะปัจจโยการเสพการเกี่ยวข้องเป็นปัจจัย มรรคปัจจโย ฌานปัจจโยมีหมดเลยนะ มรรคเป็นปัจจัยฌานเป็นปัจจัย ปุเรชาตปัจจโยชาติก่อนเป็นปัจจัย ปัจฉาชาตปัจจโยชาติหลังเป็นปัจจัย ที่เกิดที่หลัง ปัจจัย อาหารและปัจจโย อาหารเป็นปัจจัย อาหารไม่ได้หมายถึงอาหารกินอย่างเดียวหรอก ก็คือปัจจัยอื่นนั้น ตัวแรก เหตุปัจจโยเนี่ย
อืม
เหตุคือเหตุเหตุคือปัจจัย ปัจจัยคือเหตุเหตุคือปัจจัย จริงๆไงเหตุน่ะมันตกคู่กับผล แต่นี่เขาแสดงความต่างระหว่าง ไอ้ความอะไรการเชื่อมโยงระหว่างเหตุกับผลก็เลยบอกว่า ตัวเหตุก่อนจะไปถึงผลน่ะมันก็เป็นสะพานของมัน คือเหตุที่เป็นปัจจัยเพื่อให้เกิดผลมี ก็เลยเหตุปัจจโย เหตุเป็นปัจจัย อุปนิสยปัจจโยการสะสม อนันตรปัจจโยปัจจัยที่ไม่สิ้นสุด ปัจจัยที่ไม่สิ้นสุดหมายถึงมรรคสามัคคี ในทางมรรคในการที่จะรู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็วัฏฏะนี่แหละ การเกี่ยวข้อง วิญญาณเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่เป็นอนันตรปัจจโยเหมือนกันไม่สิ้นสุดเหมือนกัน วิบากวิญญาณเนี่ย ไม่ขาดตอน เกิดอยู่เรื่อยๆ เกิดมามีอารมณ์มากระทบก็เกิด อารมณ์กระทบทางตาก็ไปเกิดที่ตาอารมณ์กระทบทางหูก็ไปเกิดที่หูก็เป็นอนันตรปัจจโยเหมือนกัน เป็นปัจจัยที่ไม่สิ้นสุด สืบดับอยู่ตลอดเวลา โมหะเขาอย่างนั้นอวิชชาเขาอย่างนั้นอนันตรปัจจโยเหมือนกันไม่ดับ มันจะดับเพราะเป็นมรรคสามัคคีไปตัดมัน แต่นี่เขาแสดงในมุมของผู้เรียนอภิธรรม เพื่อที่จะเห็นหลักทฤษฎีเป็นแบบ เป็นโครงสร้าง เป็นโครงสร้างเพื่ออธิบาย ว่าเนี่ยคืออย่างนี้อย่างนี้ แต่คนทั่วไปไม่จำเป็นต้องไปรู้ขนาดนั้น ไม่ต้องไปเอาหลักทฤษฎีพวกนั้นแก้ เอาทฤษฎีที่มันเป็นปกติของเจ้าของนี่ก็ ยุ่งแล้ว พอแล้วงั้นเถอะ เรียนมากรู้มาก วิเคราะห์ได้มากก็ไม่ใช่ว่าปัญญาจะละเอียดมากละเอียดมากมันก็ไม่ใช่ว่าจะ ชำระอะไรได้ง่าย บางทีก็กลายเป็นว่า มีการเกี่ยวข้องผูกพันยุ่งเหยิงมากกว่าเดิม
สับสน
ระบบซับซ้อนยิ่งใช้งานยาก ก็คือทำให้ระบบ ง่ายเท่าไหร่ ก็ยิ่งยากเท่านั้น มันมีมุมกลับหมดหมายถึงว่าทำให้ใช้ง่ายกับทำยาก กว่าจะทำได้ แต่ที่ทำแล้วใช้ง่ายๆก็อาจจะใช้ ไม่ได้มาตรฐานหน่อย อาจจะใช้ได้ยาก นี่แหละเหมือนสะพานนี่แหละถ้าออกแบบดีๆก็เสียเวลามากกว่านี้ ใช้วัสดุดีๆก็ต้องเสียเวลาไปหามากกว่านี้ แต่ถ้าทำง่ายๆมักง่ายเกินไปเนี่ยแบบไม่คำนึงคำนวณอะไรก็มันก็พัง ทีนี้ความพอเหมาะพอดีนะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ มันจะออกมาในความพอดี